โอ้ my goodness
เออ
อันนี้ขออีกนิด
นี่
ทั้งคู่แม่ปังมากแต่ถ้าหนูเป็นแม่หนูเอา TikTok ดีกว่าเพราะ TikTok คนดูเยอะกว่า
นี่คือปูน้องปูที่ฉันทุบเองแล้วก็ได้เท่านี้แหละ อันนี้ปูใหญ่มากแต่เราแคะมาได้เท่านี้จริงๆอืม อืมเนื้อหวานมาก
ยั่วๆจ้า
หอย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 นางรมสุราษฎร์ก็หอยนางรมดัง
แต่เอานั้นไงเอ็นมันก่อนสิ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ วันนี้พาที่บ้านใหม่กับน้องนารานะคะ แล้วก็เพื่อนๆ
ยอม
<laughs> ทำบุญบ้านทำกันเองก็คือพระก็คือเชิญมาไม่ได้มันโควิด
ขออนุญาตสั่งอาหารแล้วมึงนะแม่
ไม่เชื่อในฝีมือพี่หรอ
เชื่อออกหวานหนึ่งเป็นปาร์ตี้นะแม่นะ
ปาร์ตี้วันนี้พี่สั่งอาหารทะเลนะคะ มาจากสุราษฎร์เป็นของสดหมดเลย
ส่งใครปะ
ประมาณวันสองวันนะเขาจะมาส่ง
อะไรบ้างวันนี้
ปูกุ้งหอยนางรมเดี๋ยวเราพาไปดูน้องปูก่อนนะคะ นี่นะคะสั่งตรงมาจากสุราษฎร์นะคะ จากร้านยมนาฟาร์มนะคะ นี่คือน้องปูของเรา อุ้ยสงสารน้องอะ เป็นคนชอบกินของสดนะ แต่แบบไม่กล้าทำเองวันนี้ก็ผู้ชมผู้ชายมาช่วยทำ น้อง อาหารทะเลอะไรก็ตามอะคุณผู้ชมมันต้องกินตอนที่น้องยังไม่ตายนะคะเพราะถ้าน้องตายเนี่ยเนื้อมันจะมีความแฟบลงนะคะ แล้วเราก็จะไม่ได้กินเนื้อที่มันแบบฟูมากๆ นี่คือกุ้งแม่น้ำแบบตัวใหญ่มากนะคะ ตอนนี้ให้พี่ลูกพีชช่วยชำแหละนะคะซึ่งกระเทยอะทำไม่เป็นพอทำได้แม่มันตัวใหญ่มากเลยอะ
ใหญ่มาก แกอันนั้นสามตัวโลอ่ะ
แม่ดูนี่
นั่นน่ะ
อุ้ยดูดิดิเอามือ ใหญ่มากแกว่าเราทำสำเร็จไหม
สำเร็จเพราะว่าฉันเรียนมาจาก YouTube
คุณครู YouTube ครูยู
เขาบอกว่าทำแบบนี้
อุ้ยตัวใหญ่มากพี่พี
แล้วก็และบุหลี
อุ้ยดูเนื้อดิ
เนี่ย
หรือไม่ได้
อุ้ยไม่ไหวกับมันอ่ะฉันไม่กล้าแหวกเยอะ
คือเขาขายอาหารทะเลแต่มีกุ้งแม่น้ำงงปะ
ไม่ละนี่ล่ะ
อุ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
แกแล้วก็เธอแล้วแกะหอยยังไง
อุ้ย
น่ากินสุดๆอ่ะ
อุ้ย คือบางทีเขาต้องเข้าใจนะว่าแบบกระเทยเกิดมากินอะ
แม่นี่คือชิ้นเล็กใหญ่
อุ้ย
เดี๋ยวเราเปิดลองเปิดกันแกล้งๆอุ้ยสาวแล้ว
เขาซ้อมมายังอะ จริงเหรอจริงเหรอ
แก
อุ้ย ความจุยซี่ของเนื้อหอยต่างๆแสดงว่านี่ก็กินได้เลยดิแม่
ทานได้เลยพร้อมเครื่องคลีอุ้ย
อุ้ย
ส่งแบบเย็นเหมือนเคย
จริงๆอันนี้เราย่างแล้วก็มาทุบๆๆแกะเป็นเนื้อเลยนะ
ใช่มันมีเนื้อเนี่ยมันใหญ่ไปปะ
หมดแล้วเนาะมีสามอย่าง
หมดแล้วแต่ก็ให้มาเยอะเหมือนกันชีหอยอ่ะก็
อะไรอีกอ่ะ หอยหอยอีกเหรอหอยเยอะมาก
คุยแข่งกันไปเลย
<laughs> โดบบอกแล้วกระเทยอยู่ด้วยกันก็คืออะไร
ดอก ก็คือคุยแข่งแข่งกันไปเลยดอกไม่ต้องสู้ไม่ต้องอะไรเลย
นาราโดบแล้วเหรอ
โดแม่ไม่ไหวรีหูแหลงเหรอเขาส่งอะไรมาให้บ้างวันเนี้ย
เออรู้หิวแล้ว ฮะไม่ได้ฟังเลยเหรอ
อ่ะมีหอย
อ่ามีอะไรอีกเออ
มีกุ้งมีปูสามอย่างปะถือว่าเยอะแล้วปะจากสุราษฎร์อะแล้วทำคลิปให้เขาเลยเหรอ
ใช่ ใช่
ปังอะทำไมใจดีขนาดนี้อะ
เราก็ต้องช่วยร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนนาราไงที่ช่วยคนอื่นแต่มีเงินสปอนเซอร์นึกออกปะช่วยเขาแสนสปอนเซอร์ล้านหนึ่งอะ
เออ ไม่อันนี้เขาจ้างไม่เท่าไหร่บ้าง คือจะบอกอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวฟันเหลือง ไม่อยากพูดเรื่องนี้หน่อย
น้อยอีกแล้วเหรอไม่เหลือเงินอีกเหรอ
ไม่ได้ซีเรียสมีความสุขมากกว่าเดิมวันนี้ทำเป็นเมนูอะไรคะ
กุ้งแม่น้ำเผาไงนาราแล้วก็ปูเผาเผาเลิศเฮ้ย
วัตถุดิบสำคัญคืออะไร
เฮ้ย
เตือนแล้วนะ
วัตถุดิบก็กุ้งไงก็ชูกุ้งจ้ะ
กุ้งคุณย่างความคิดสร้างสรรค์อยู่ไหน
งั้นเชฟแนะนำ <laughs> เมื่อกี้คืออะไรอ๋อหม่อม
หมอป้อมไง
เออเออ
เตือนแล้วนะ
ฉันจะฟ้องหม่อมป้อม
คุณแม่ใจดีคุณแม่เขาแช่โอเคเดี๋ยวรอกินนะจ๊ะ
<laughs> เออโชคดีที่ยังมีผู้ชายมาจุดเตาให้เรานะคะเหนื่อยไหม เหนื่อย
ร้อน
เหนื่อยแล้วพูดอะไรได้เป็นใบ้ห้ามพูดมีความสุขไหมการจุดเตา ทำไมอ่ะ
ร้อน
ร้อนแล้วทำไงได้ก็ต้องทำไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องไห้แค่จุดเตาเองอุ้ยพี่ลูกพีชจัดน่ากินมากเหมาะกับเป็นปาร์ตี้
เซสแบบ
ปาร์ตี้แบบขึ้นบ้านใหม่กับน้องสาว
คนไฮโซหรูหราดูดี
ว้าว
ว้าว น่าอินสุด
ฉันว่าฉันจะลงคลิปนี้ตอนห้าทุ่มให้คนโกรธฉัน
ๆวิ่งอยู่แล้ว
<laughs>
ซีแลบลิ้นออกมาแล้วนะ นี่เป็นเสิร์ฟค่ะแต่ว่าชีปูก็
สิ
ไม่รู้ทำยังไง
ซีบูกับพริบตาแมปแมปอยู่สองรอบสามรอบแล้ว อุ้ยลูกพีหล่อนจัดสวยมากเหมือน
ด้วยที่ฉันเป็นสไตลิสต์ก็ฉันเป็นสไตลิสต์ food ด้วย
ฮะ
เหมือนกับว่าผัวแกเนี่ยเปิดร้านอาหารทะเล
อันนี้ร้านใหม่อ่ะร้านอะไรทำไมเขามีให้มาอย่างนี้เลยเหรอ
ร้านฉันไงฉันเปิดที่อยุธยา
เหรอเออเอาอีกเขาบอกมาสุราษฎร์นะเขามาสุราษฎร์นะ
เอาเหรอ
อ่ะในระหว่างที่เรารอกุ้งเผากุ้งอะไรดิฉันก็แนะนำอีกร้านหนึ่งแล้วกันไหนๆก็แบบว่าชอบกินแล้วนี่โปรโมทเลยมุมสะพานเป็นร้านโปรดฉันและเอแคร์
เออ ซื้อเองนะจ๊ะบอกไว้ก่อน
แล้วก็น้องนารา
ซื้อเองนะไม่ได้จ้างช่วยกัน
<laughs> เนื้อเขาดีมากเลยอ่ะแต่เนี้ยคือที่สุดใครที่อยากกินตามนะคะนี่มันชื่อเมนูหมูสวรรค์หรืออะไรสักอย่างเลยโบ๊ะ
โบ๊ะ
โบ๊ะ
ต่อด้วยข้าวค่ะ ข้าวโบ๊ะ
นี้สั่งมาอีกตั้งหากข้าวติดมือเป็นกากหมูร้านเขาซึ่งอร่อยมากก็โรย
อันนี้ชื่อว่าเมนูเฉลิมศรี
หมูสวรรค์ของเขาทีแล้วเราก็คลุกนี้
อุ้ยกากหมูชีอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม แบบนี้ก็คือยั่วคนแล้วนะใครที่แบบว่ายังไม่ได้ทานข้าวนะคะรอบดึกก็เจอหน่อยเมนูไม้ตายเฉลิมศรีร้านมุมสะพานอันนี้ถ่ายโปรโมทให้เพราะว่าชอบกินเลยนะแล้วก็จะมีกากหมูกรอบๆกรุบๆอยู่ในนี้เทปนี้ก็คือถ่ายแต่ของกินไม่เห็นหน้าคือยั่วทุกคนไปอย่างนี้ไปเลย โอ้ตายตายตายนี่เวลากินเนี่ยนึกออกว่าเราจะได้ความเยิ้มของไข่แดงแล้วความมันของหมูสามชั้นแล้วก็ความกรุบกรอบของกากหมูคุณผู้ชมนี่ คำนี้เลยสักคำไหมคะมิกป้อนนี่กุ้งของเรานะคะ น้องกุ้ง คนย่างเป็นไง
แต่ตา
ตาจะบอดหรอ
ใครจะบอก
<laughs> อุ้ย อุ้ยหัวน้อง เออโอ้ยลูกพีหลอดแบบเสิร์ฟเป็นคำให้เลยอ่ะ
พร้อมค่ะสำหรับสี่ตัวนี้
อ่ะแม่ชิมให้ดูเร็วคำหนึ่งดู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 สดเลยสดสดจากสุราษฎร์แม
เราต้องแงะเอ็นมันก่อนอุ้ยอุ้ยมันยังคั่วมันยัง
่ มันแน่นเหรอ
แน่นอยู่เลยอ่ะ
เอา
อุ้ยตัวใหญ่มาก
เอาเลยแม่ยั่วๆหนึ่งคำยั่วๆจากลูกพีชค่ะ
กินแล้วหรอ
อื ม
นะพี่ลูกพีชเขาทำให้แล้ว
อืม
ยั่วๆจ้า
หอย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 นางรมสุราษฎร์เขาหอยนางรมดัง
แต่เอานั้นแงะเอ็นมันก่อนสิ
อ่า
มันสดมากมันแกะจากฝา
อ๋อเออสุราษฎร์เรื่องหอยเรื่องอะไรดังอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
อุ้ยดาราอะไรทิมโตะอ่ะอืมอ๋อ โอ้ยแข่งแล้วเหรอ
อืม
โดบเป็นไงที่นี่ได้ไหม
ดูซี่อ่ะ
สดหวานมากเลยอ่ะเขาจ้างมา
เขาไม่ได้จ้าง
อร่อยคำขวัญอะไรนะ
หอยใหญ่อะไรปะอะไรสักอย่างอ่ะ
ใครรู้แล้วคอมเมนต์มาหน่อย
อันนี้เราคือใส่มาแล้วนะคะ
อืม
โซยให้ดูเลยควานก่อน
หวานเนาะ
อืม อืมเค็มเจียวดีด้วย
อืม
รสมากแกโดบอีกตัวแล้วผัวแกจะไหวหรอ
ไหวฉันเย็ดเลย
หัวน้องล่าหัวแล้ว
เราเล่เราพูดละอะของค่ะ
เออแกไม่โดบเหรอ
โบ๊ะ
เนี่ย
เป็นไงล่ะ
โดนแน่เลยอ่ะ
<laughs> โดนอะไรแฟนเขา
อ้าวลืม
อันนี้แย่งข้าวกูอีกเหรอ
อาจจะช่วยกินมันก็เห็นกินได้หมด
อ่ะ อร่อยไหม
อันนี้อร่อยมากอันนี้แบบไข่กับพริกน่าชอบกินมากเลยนะ อืม
ที่สุดโคตรอ้วน
ฮะ
ยำเหรอแล้วก็หอยนางรม
อ้าว
ตั้งหอยนางรมมาทำไม
แกไม่พอเหรอ
แล้วจะไม่มีหอยนางรมที่มันมีกุ้งกับปูแล้วแรก
ก็ฉันพูดอยู่ว่าหอยเออนาราเขาก็ไม่ยอมนะเขาสั่งยำอีเปียมาต้านนะพี่สาวเลี้ยงนี้น้องเลี้ยงย
อ่ะ
ใช่
กุ้งดองคุณแม่อีเปีย
ำกุ้งแก้วคุณแม่อีเปีย
เวลาคนที่แบบว่าทำงานบ้านเลี้ยงเขาจะเป็นอุ้ยคุณคุณกินกุ้งดองได้ไหมคะ
อ๋อ
อ่าไม่มีกุ้งเนี่ยค่ะ
ฟิลนี้
คุณลุงพีทานอย่างนี้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
วันนี้บ้านเรากินแบบอะไรพูดดีเนาะนาราก็กินสเต็กกับ pork chop
ไฮซอรูรา
เฮ้ย
ฮะ
เขากินอย่างนั้นเหรอมีดเราไม่ใช้อ่ะ
ยีมิกให้ถ้ากินมุมมาม
มึงเด็ดตั้งแต่แรกแล้วค่ะคนดูเขาดูเห็นไหมเด็ดแล้วจิ้มเจนารานะคะเป็นไงบ้างแม่
เออ คือจะบอกว่าตอนนี้กุ้งเราเริ่มสุกแล้วเห็นหัวมันกุ้งมันอะ
อุ้ยเออมันเป็นไปได้ว่ะนารา
เห็นไหม มันเป็นไม่ได้อันนี้แล้วคืออยากจะบอกว่าของเขาอยู่สดใหม่แล้วเขาโทรหากูอีกแล้วหอยอย่างเงี้ย
ไหนดูหัวก่อนแป๊บนึงขอดูหัวก่อนขอดูหัวก่อน
เออ
เอ็นเห็น
โอ้ my goodness โอ้ my goodness โอ้ยแสบตา
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
พอมันเข้าตา
อุ้ยได้แล้วหนึ่งตัวคุณผู้ชม
เนี่ยอันนี้สุกโอ้ my goodness โอ้ my goodness โอ้ my goodness
เออ
อันนี้ขออีกนิดนึง
อุ้ยไม่น่าเชื่อเราทำได้ว่ะลูกพีช
มันน่าอีส
เนี่ย
กุ้งอยุธยา
ไง เราจะมาแหวกกันนั้นว่ากระเทยจะทำได้จริงไหม
อุ้ยแกมันพอดีนะ
อุ้ยแค่อุ้ยดูเนื้อดิมันสดแล้วมันแบบอุ้ยดูดิ
ถือว่าแบบพอดีวิ
ดูดิ
แสดงว่าทำเพื่อสายตา
เฮ้ย
อ่ะ
ควักควัก
ซิมมันซิมยอง
ซิมยัวเพื่อเพชรซูมแบบมันเลยเออ เฮ้ย เน่
ทั้งคู่แม่ปังมากเลยถ้าเป็นแม่หนูเอา TikTok หนูทำแล้ว TikTok คนดูเยอะกว่า
เดี๋ยวขอกัดนิดนึงเพราะแบบชิมแบบหัวมันอ่ะ
ใช่ TikTok คือแบบมีวิวมีวันวันอย่างเงี้ยพี่ก็ลงไอจีได้
อือหื อ
จุยซี่
อือหืออืมน้ำจิ้มมันหน่อยน้ำจิ้มหน่อย
ไหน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 
ไม่เป็นไรพี่พี่ส่งมาเลยแม่ส่งมาส่งมา
อื
นี่มันหายไปแล้วอือหือเฮ้ย
ม แล้วก็จุยแล้วก็จุยซี่ แกอีตรงนี้เอาไปคลุกข้าวกินเวอร์
ฮะฮะคุณผู้ชม อือหือ ดีมาก
แล้วมันหลุดออกมาเลยนะคือสดจริง
การที่เราย่างอะไรพวกนี้ลำบากนิดนึงแต่ได้กินของที่มันแบบเนื้อมันแบบมันเด้งมันสุกมันแบบพอดีมาก
แต่ดีนะว่าคนย่างใส่คอนแทคนารามันกันควัน
เออเลิศนั่นแหละนะคะอยู่ที่หนึ่งเลยล่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ทำให้น้องคำหนึ่งขออนุญาตทำให้น้องสาวคนสวยในบ้านหลังนี้ก่อน
ได้ค่ะแม่มาแล้ว
น้องจ๊ะ
ขออนุญาตทำนี้นะคะน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดใหม่
อันไหนอ่ะ
เป็นน้ำสลัดครีมบวกกับซีฟู้ดเห็นปะอ่ะสีน่ากินอีกแบบหนึ่ง
อ่ะลองปาดนะ
แต่น้ำสลัดเหรอ
เออเป็นน้ำสลัดน่ากินอ่ะน้ำสลัดเลยอือหือ
เออนั่นแหละ
เกิดมาฉันอยากมีการกินอย่างนี้มานานมากแล้วร้อนปะ
บัว
ไม่ร้อนไม่ร้อนมาก
อืม
ตักแอมแมสผักกาดแก้ว
อืม
ถูกต้องเนาะ
อ่า อร่อยและสดมาก
ว่า
นี่คือปูน้องปูที่ฉันทุบเองแล้วมันก็ได้เท่านี้แหละเอาเลยมากมายเหมือนโดนรถชนหน่อยแต่เละๆเอาเท่าที่ได้แต่เนื้อก็คือแบบ เด้งใส นี่ ดูทุบดิ อันนี้ปูใหญ่มากแต่เราแคะมาได้เท่านี้จริงๆอืม อืมเนื้อหวานมาก อืมอิ่มแล้วก็นอนอย่างนั้นอ่ะนี่ย่างมาให้ต้องเยอะนี่พี่ลูกเขาไปย่างนี่มาตัดตัดกรีดกรีด
เขาชีตัวใหญ่มากอ่ะชีต้องกินได้
แกเหมือนร้านอาหารอยุธยาเลยอ่ะจะเอาก้ามมากินหรือว่าจะเอาไปทำเป็นกับข้าวดีคะมันแบบเอาไปผัดแยกได้ก็เธอ
เอาไม่ออกหรอแม่
หนึ่งสอง
อุ้ย ว้าย
อ่ะ
อุ้ย
เอาเลยน้องสาว
จิ้มละ
สูตรตัวเองเหรอ
อือหือ
เป็นไง
เอาแม่คุณเนี่ย
อืม วันนี้นะคะก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆของการย้ายบ้านใหม่ของเรานะคะก็คือมันอยู่จริงนอนจริงนะคะวันนี้วันแรกนะคะน้องนารา
วันแรกกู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 
กูกูกิบอะไรวะ
อืม
ขออวยพรให้บ้านหลังนี้หาเงินหาทองให้เราถ้ามีผีสางเทวดาอยู่ในบ้านหลังนี้ขอให้ปังขอให้เลิศถ้าไม่เลิศจะให้อีนารามาตบ
อืม ไม่ไม่เราจะทำบุญให้เขา
ทำไมอ่ะ
เราจะไม่ตบเขาเดี๋ยวเขามีผีเขามีอำนาจมากกว่าแม่เราจะทำบุญ
อ่ะ อ่ะก็เราบอกว่าแม่
ส่งเสริมเนาะ
ใครที่อยู่ในบ้านหลังนี้ผีสางหนูจะเรียกเขาว่าพี่นฤนาถ
นั่นได้เดี๋ยว
พี่นฤนาถถ้าพี่นฤนาถอยู่แห่งหนนี้จงส่งผ ลโดนบันดาลให้น้องนารามีแต่ความปังปังเฮงเฮง
อิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุยตโย ข้าพเจ้านายอนุประทุมทินเกิด สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับปีเถาะข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ถวายสังฆทานทำบุญอะไรก็มากมาย ให้แผ่กับผีที่อยู่บ้านหลังนี้และช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นด้วยเถิด
บอกพี่นฤนาถด้วยว่า
พี่นาเรน่าจงมารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ค่ะ
เออพี่นฤนาถให้พวกหนูอยู่แล้วปังนะขอให้แบบมีเรื่องดีๆ
เออ ขนาดกินปูยังไม่เรียกกูเลยดอก
เดี๋ยวจะลากับน้องสาวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องช่วยกันเก็บแหละเพราะว่าบ้านนี้ยังไม่มีแบบแม่บงแม่บ้านเต็มตัวไม่น่าเชื่อที่เขาส่งมาหมดนะคะถ้าใครอยากจะกินนะคะก็สั่งได้ที่ยมนาซีฟู้ดนะคะเขามีเพลงของตัวเองด้วยนะยมนาสยมยมนาสโยวมนาสโอยมนาสโอโย
คืออะไรเราไม่คนอ่ะ
ยมนาสเบเบยุยูยูค่ะ
คืออะไรอ่ะกูร้องไม่ได้อ่ะ
ยูบิทนี่ร้อง ยมนาฟาร์มอ่ะอ่ะทุกคนคะนี่ก็เป็นออฟฟิศใหม่มิกกับนารานะคะซึ่งถ้าใครดู อี พี แรกก็จะเห็นว่ามันยังไม่เสร็จสรรพนี่ก็เริ่มมีโซฟา มีอะไรแล้วนะคะถ้าใครมีอะไรจะแนะนำอย่างเช่นอยากให้สวนกับเราโซฟาตู้เสื้อผ้า
เออ อยากจะลงสปอนเซอร์แต่ว่าขอให้ลงช่องคุณนาราแค่ไม่ใช่ได้ไหมยินดี
ยินดีลงได้สองช่องเลยนะคะไงก็ติดต่อกันมานะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ happy happy นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อาเพียวชิมชิมชิม ให้กาม
อืมเต็มเต็ม
ของสดอะไรหินเหรอ
เกี่ยวเขาสวยมาก
เชิญมากินปูเขาสวย เขากินกับซีฟู้ดอีนี่กินกับของกิน
ทำนะ